เลยนะครับสวัสดีคุณมดครับ
สวัสดีครับ
คุณนุ่มด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยว อันนี้มือมือทำนะฮะเมื่อวานนี้จำประดิษฐ์มาเยี่ยมแล้วก็บอกว่า มือทำอยู่ไม่มานะมือหนึ่งไม่มา คุณมดมีแต่สั่งอย่างเดียว นะครับคนทำคือคนนี้นะครับนะลิดใบ นะจัดรากทุกอย่างเลยจัดรากนะครับแล้วสุดท้ายเก็บตังค์ด้วยฝ่ายการคลัง นะครับนี่ก็คือขั้นตอนที่ ตอนอยู่ขั้นตอนนี้คือ หลังจากเราเลี้ยงไม้มาแล้วไม้รายละเอียดด้านบนยังไม่จบถูกไหมคุณมด
ใช่ครับ
แล้วทำไงครับเนี่ย
ก็คืออย่างโมกหนูลาเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะยากถ้าเราเลี้ยงด้านล่างกิ่งเยอะๆข้างบนมันจะไม่ค่อยโตอะครับอาจารย์
ครับ อ๋ออ๋อหมายความว่ากิ่งล่างมันเหมือนจะจบแล้วอะ
มันดึงเนี่ยเห็นไหมครับ อย่างอันเนี้ยต้องตัดทิ้งเพราะว่ามันบวม
มันบวมก็คือมันโตเกินขนาด
ก็ต้อง ก็ต้องตัดย้อนแล้วเลี้ยงออกมาใหม่
อืมเพื่อรอกิ่งสาม
ใช่ เพื่อรอชุดบน
ตอนนี้เลี้ยงกิ่งสามและกิ่งห้า
อันนี้กิ่งสี่
เอ้ยโทษทีกิ่งสี่หน้าห้าหน้าสามหลัง
ครับ
เอ่อหนึ่งกับสองนั้นมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้ว
ใช่ครับ
หมายความว่าค่อนข้างที่จะครบ
ครับ
มันก็เลยดึงน้ำไปเลี้ยงไปตรงนั้นแหละ
ใช่ครับ
มันก็จะไม่ส่งมานี่
ใช่ครับ
เพราะนั้นนี่คือการเลี้ยงไม้ตั้งแต่หนึ่งสองให้มันเต็มสามให้เต็มไม่ดี
ครับผม ต้องประคองประคองให้ยอดเรียวก่อน
ไม่ดี เออต้องต้องให้ให้ยอดขึ้น คือคือถ้าขึ้นโครงสร้างหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไปเลยนะคุณมดนะ
ครับผมแล้วค่อยมาทำรายละเอียดหนึ่งสอง
เออมารายละเอียดของทุกกิ่ง
ครับ
ตรงไหนแหว่งก็สร้างไป
ครับ
จากนั้นก็จะเป็นง่ายกว่า
ง่ายกว่าครับ ถ้าไปทำแบบเป็นชั้นๆขึ้นไปนี่ยากที่จะจบครับ
อืมก็ก็ต้องช้าหน่อย
ครับ
แต่ยังไงก็จบนะคุณมดนะ
ก็ต้องสู้จนจบอะครับอาจารย์
เออนะเอามาแล้วไม่งั้นก็ทิ้งนะถ้าทิ้งก็ผมเอาไปทิ้งให้ เออจะทิ้งให้ไกลเลยนะครับไม่เอามาคืน นะครับเพราะนั้นไม้ในลักษณะนี้ผมสรุปอย่างนี้กันแล้วกันนะฮะ มีคนถามมาหลายคนเหมือนกัน จะตอบว่าการสร้างไม้โครงสร้างลักษณะโครงสร้างต้นทรงต้นเอี้ยวเนี่ยของไทยเนี่ยที่นิยม เราจะต้องเอาโครงสร้างให้จบก่อน โครงสร้างกิ่งเมนนะฮะกิ่งหนึ่งกิ่งสองสามสี่ห้าหก เขียงให้ถึงห้าเขียงหกเขียงก่อน หลังจากนั้นค่อยยกมาเลี้ยงในกระมังถูกไหมคุณมด ถ้าเลี้ยงในดินเลยคุมยากเหรอ
คือ ผมว่าถ้าเป็นผมเลี้ยงในดินเอาแค่เขียงสองเขียงสามก็พอแล้วครับ
เห็นไหมเขียงสองเขียงสาม
ถ้าถ้าไปเลี้ยงเขียงห้าเขียงหกในดินเลยอ่ะมันคุมไม่อยู่หรอกครับ
เพราะนั้นต้องยกขึ้นมา
ครับ
หมายความว่าเราเราเลี้ยงหลายต้นนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าเลี้ยงต้นเดียวก็เอาอยู่นะ
อันนั้นได้ อันนั้นได้ เพราะเราตั้งหน้าตั้งตานั่งเฝ้ากันทั้งวันนะครับ
เออนั่งเฝ้าทั้งวันเลยแต่ได้จบเร็วด้วยนะคุณมดนะ
ใช่ แต่ถ้ามีไม้สักสี่สิบห้าสิบต้นอ่ะเสียแน่
เออเพราะนั้นพูดในแง่ของการทำไม้หลายต้นนะที่ผมพูดแต่คุณมดพูดว่าเขียงสองเขียงสามหมายความว่าไม้เยอะ นะครับแต่ถ้าไม้มีต้นเดียวนะสองสามต้นเนี่ยดูแลทันก็ลงล่างได้นะคุณมดนะ
ครับ
เออแล้วหลังจากนั้นครบแล้วก็ยกขึ้นมามาสร้างรายละเอียดอย่างนี้ ต้องดูแลอย่างเงี้ยคิดดูแล้วกันฮะมันมันค่อนข้างที่ <laughs> พิถีพิถัน
ใช่ครับ
ใช้เวลาใช้ความเอาใจใส่ มันจึงราคาเราก็คิดนี่คุณคุณอุ้มลิดไปลิดมาก็คิดตังค์แล้วเนี่ย นะทีละสตังค์สองสตังค์ก็สะสมมันไปเรื่อย
ก็มีบางคนเขาถาม bonsai แพงเพราะอะไรนะอาจารย์ดูดีกว่าจะได้ต้นหนึ่งเนี่ย
ใช่นั่งนั่งตัดใบไม่ใช่รูดเอารูดเอาอย่างนี้นะไม่ใช่ปลืดปลืดปลืดอย่างเงี้ยเราไม่ได้รูดนะ
มัน ครับ
ตัดนะฮะตัดทีละใบอ่ะมีเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนใบนี่ครับเนี่ย เนี่ยรูดก็ไม่ได้เนี่ย ต้องตัดโอ้โห มันถึงแพงนะครับหลายท่านถามว่าทำไมแพง ต้นไม้เหมือนกัน
ครับ
อยู่ตรงนี้แหละงานฝีมืองานวิถีพิถัน
ใช่ครับ
เหมือนวาดรูปบนต้นไม้เออนะแต่วาดด้วยกรรไกร วาดด้วยลวดวาดด้วย เส้นสายต่างๆออกมาเพราะว่างานเครื่องมือทางงานบอนไซทั้งนั้นเลยนะครับคุณมดนะ
ครับผม
คลิปนี้เอาเป็นสร้างแรงบันดาลใจให้เห็นในเรื่องของการมุมานะภาคเพียรในการสร้างงาน
ครับ
อันที่หนึ่งนะอันที่สองราคามันแพง แพงแน่นอนเพราะว่าเราใช้ความพยายามในความ อดทนในความสร้างงานเอาใจใส่นี่เอาใจนะฮะเอาใจใส่จบแน่นอน นะฮะต้นนี้มีวิธีการวิทยายุทธเนี่ยพ่อมดเสกเอง
เสกจริง
เอ่อพ่อมดตัวจริงนะครับเสกกิ่งเอา เสกกิ่งได้นะครับใครไม่เห็นว่าเสกกิ่ง ได้มาดูที่นี่ต้องมาดูงานครับใครต้องการสร้างงานบอนไซนะ มาได้ทุกเมื่อนะครับโทรมาก่อนแล้วกันนะครับ เอาละคลิปนี้ให้แรงบันดาลใจสำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่นักสร้างสรรค์งานบอนไซทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับคุณร่วมครับ
ครับ
ขอบคุณคุณมดด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ